สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ มื้อนี้ไอ้เดียวสิมาเว้าอ่า มาเว้าเรื่องอันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเว้าเรื่องไอ้ อิสราเอลเฮานะครับ ได้รับผลกระทบ มากน้อยส่ำใดนะครับพ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบ น้อยหรือหลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง จากที่แบบว่า อ่าแรงงานไทยเฮากลับบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องแรงงานไทยเฮากลับบ้านแล้วบัดนี้ ทางอ่าเฒ่าแก่เขาเจ้าได้รับผลกระทบหลายปานใดนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่สำหรับที่ดิวเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ได้ส่วนมากจะได้รับผลกระทบ หนักที่สุดก็คือพวกเป็นฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นพวกฟาร์มสัตว์นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นฟาร์มงัวนะครับฟาร์มงัวฟาร์มไก่แล้วก็ฟาร์มไก่ไข่นะครับพ่อแม่พี่น้องอ่า หรือพวกบ่อบ่อปลานะครับบ่อเลี้ยงปลานะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วหม้องที่ไอ้ดิวอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบหลายปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง หม้องที่ไอ้ดิวอยู่จะมีอ่าอิหยังล่ะ ทางอันคีบูธไอ้ดิวนะครับหรือบริษัทไอ้ดิวอยู่เพิ่นจะมีกิจการอยู่ประมาณ สามกิจการนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วจะมีไก่เนื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงไก่เนื้อแล้วก็อ่า อิหยังล่ะผลไม้นะครับผลไม้แล้วก็ผักนะครับผักออร์แกนิกนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คือไอ้ดิวได้เฮ็ดอยู่นะครับ อันนี้คือผักออร์แกนิกที่ไอ้ดิวได้เฮ็ดอยู่ก็ได้รับผลกระทบไปแล้วนะครับพ่อพี่น้องได้ปิดกิจการไปแล้วนะครับพ่อพี่น้อง อ่ากับผลไม้นะครับผลไม้ตอนนี้ก็เป็นนาอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดกำลังได้เก็บเกี่ยวนะครับพ่อพี่น้องว่าได้รับผลกระทบบ่นะครับพ่อพี่น้องไอ้ดิวสิมาบอกสู่ฟังนะครับว่า สมมุติว่าแรงงานไทยเฮากลับไปแล้วนะครับพ่อพี่น้อง แรงงานเฮาไทยแรงงานไทยเฮากลับไปแล้ว ผลผลิตที่มันออกลูกออกผลมานี่ เพิ่นจะปล่อยถิ่มเลยบ่นะครับพ่อพี่น้องหรือจังไดนะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวดิวสิพามาเบิ่งนะครับอ่ามาอธิบายสู่กันฟังนะครับ ว่าผลผลิตที่อ่ามันกำลังจะงอกงามนะครับ ตอนนี้นะครับ เขาได้เก็บเกี่ยวบ่นะครับนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ แต่อาจจะดิวจะบ่ได้พาไปเบิ่งไอ้ผลผลิตนะครับจะพาไปเบิ่งอ่า ทางนายจ้างเขาเจ้าก็ได้เตรียมนะครับ เตรียมความพร้อมที่จะ ไปเก็บผลผลิตนะครับพ่อพี่น้องไปเก็บผลผลิต เขาเจ้าบ่ได้ปล่อยถิ่มนะครับ ทางนายจ้างเขาเขาเจ้าบ่ได้ปล่อยผลผลิตถิ่มนะครับพ่อพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นรถแทรกเตอร์บ่ครับ อ่า นี่ครับรถคูโบต้านะครับรถ นี่คือเขาเจ้าเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมไว้ให้แรงงานที่เขาเจ้าจะหามานะครับ ที่แรงงานไทยเขากลับบ้านไปแม่นบ่ครับ เขาจะเอาแรงงานทางอื่นเข้ามา เพื่อที่จะเข้ามาเฮ็ดงานตรงนี้นะครับพ่อพี่น้อง เพื่อที่เขาจะเก็บผลผลิตเขานะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ เขาเจ้าได้ต่อบล็อกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อก นะครับพ่อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบล็อก อ่า บล็อกเก็บผลไม้นะครับ บล็อกเก็บอะโวคาโด หรือเก็บบักเช็คหมากแม็กหมากหยังนะครับ ก็สิใส่บล็อกตัวนี้นะครับ ใส่บล็อกตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับ บล็อกตัวนี้ก็จะประมาณตันหนึงนะครับ ท้ายดิวท้ายดิวคิดว่าบ่ผิดนะครับ ก็จะประมาณตันหนึงถ้าเก็บผลไม้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีอยู่ จักคันนะครับหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันนะครับพ่อพี่น้อง ที่ทางนายจ้างก็เจ้าได้อั่นต่อบล็อกไว้นะครับ ต่อบล็อกไว้แบบนี้ ก็แสดงว่าบ่มืออื่นกับมือฮื้อนะครับ ไอ้ทางนายจ้างก็เจ้าก็สิเอา อ่าแรงงานแรงงานของ แต่ส่วนมากพวกผมพวกผมเอิ้นเขาเจ้าว่าแขกนะครับพ่อพี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเป็นคนสัญชาติใดนะครับนี่ครับเพราะว่าหน้าตาคนบ้านแถวๆนี้เขาเจ้าหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ ไอ้คันนี้คันนี้แล้วคันนี้คันนี้สี่คันนะครับ เพื่อที่จะได้ลงเก็บนะครับพ่อพี่น้องเพื่อที่ได้ลงเก็บบ่มืออื่นกับมือใดเนี่ยนะครับเขาเจ้าได้เตรียมความพร้อมไว้นะครับพ่อพี่น้องเขาเจ้าได้เตรียมความพร้อมไว้ถามว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานกันบ่นะครับ เขาเจ้าก็จะมีแรงงานของเขาเจ้าคือกันนะครับ มีแรงงานของเขาเจ้าเพื่อที่จะดูแลสวนนะครับเขาเจ้าบ่ปล่อยนะครับเขาเจ้าบ่ปล่อยถิ่มเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของเขานะครับ เป็นธุรกิจของคีบูธนะครับนะครับ พวกรถฉีดยา พวกพ่นยา พวกพ่นใบพ่นหยังนะครับกะสิมีรถมีหยังกะ เขาก็เตรียมความพร้อมไว้เบิดนะครับพ่อพี่น้อง บ่แม่นว่าเขายังไงล่ะ เขา แรงงานไทยกลับไปเบิดเขาอาจจะดำเนินการต่อบ่ได้นะครับพ่อพี่น้อง อันนี้คือแบบว่า เขาหาแรงงานได้นะครับพ่อพี่น้องบ่แม่นว่าเขาบ่ง้อบ่แม่นว่าเขาบ่ง้อคนไทยเด้อครับพ่อพี่น้อง เขาก็ต้องการแรงงานไทยคือเก่านะครับพ่อพี่น้องเพราะว่า แรงงานไทยเขานี่ จะอยู่เฮ็ดในสวนทุกมื้อนะครับพ่อพี่น้องจะเฮ็ดให้สวนเขาน่ะบ่สกปรกนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวนะครับ ง่ายต่อทุกสิ่งทุกอย่างรถกับเขานะครับ เวลารถเขาเก็บ รถเขาเก็บไอ้หยังล่ะเก็บผลผลิตจังซี่ครับเขาเวลาเขาไปแต่งกิ่งแต่งหยังไว้แม่นบ่ครับ มันก็สิง่ายต่อรถเขารถหยังนะครับพ่อพี่น้องอ่าก็ประมาณนั้นครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการแรงงานไทยครับ เพราะว่าแรงงานไทย ได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้นะครับพ่อพี่น้องกับแบบว่าจั่งใดล่ะ คือแบบว่าเขาเป็นชาวสวนเลยนะครับพ่อพี่น้องเขาดูแลทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตัดหญ้าพรวนดินเออตัดหญ้าแล้วก็ขึ้นตัดกิ่งตัดหยังแต่งนะครับพ่อพี่น้องก็ทางบริษัทเขาก็ต้องการแรงงานไทยนะครับ เขาก็รออยู่นะครับรอ รอฟังข่าวนะครับ ว่าไอ้หยังล่ะ คนไทยจะได้กลับมายามใดนะครับ ทางไอ้หยังล่ะประเทศไทยจะเปิดให้แรงงานไทย เข้ามาตอนใดนะครับพ่อพี่น้องก็ทางอิสราเอลเขาก็ ว่าแต่คนไทยพร้อมนะครับพ่อพี่น้องก็เขาก็พร้อมที่จะรับคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็บ่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าบ่ได้บ่แม่นว่าเขากลับไปแล้วเขาสิบ่เอานะครับพ่อพี่น้องเขาต้องการจะ เอาคนคือเก่านะครับพ่อพี่น้องเพื่อที่จะมา ดูแลกิจการเขานะครับพ่อพี่น้องดูแลกิจการเขาอ่า ทางนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งออฟฟิศเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็ออฟฟิศเขากะ มื้อนี้เขาหยุดนะครับ เมื่อวานเขามาเฮ็ดงานกันเต็มเลยครับพ่อพี่น้องเมื่อวานนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือออฟฟิศเดียวนะครับ ออฟฟิศเดิมๆนะครับนาเดิมๆ <laughs> ไอเดียวก็ยังอยู่นี่อยู่แต่หมู่กลับบ้านไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ว่าเหงาบ่ก็เหงาอยู่นะครับพ่อพี่น้องก็เหงาอยู่เห็นว่าบ่เหงาก็เหงานะครับหมู่กลับบ้านเบิดเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับไอเดียวก็ พาพี่พาน้องอะมาเบิ่งนะครับ มาอั่นเว้านี่แหละครับ มาให้ ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับว่าเฮามาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ อิหยังล่ะ จากที่แรงงานไทยเราได้รับผลกระทบนะครับพ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบแล้วเฮ็ดให้เสียรายได้เนาะเสียรายได้กลับไปบ้านแล้วมันบ่มีรายได้นะครับ ก็อยากให้อ่าอย่างทางรัฐบาลนะครับอ่าเฝ้ารีบประสานงานนะครับรีบประสานงานที่จะเตรียมพร้อมไว้นะครับ เพื่ออิหยังมันดีขึ้นแล้วนะครับก็จะได้แบบว่า ส่งคนมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าบางคนเขาก็มีภาระหน้าที่ที่มันแตกต่างกันไปนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่า แต่สำหรับว่าไอ้ที่ว่าได้รับผลกระทบหน่อยหรือหลายก็อิสราเอลเขาก็ส่วนมากก็จะเป็นงานฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้อง สมมุติว่าไอ้ดิวบ่ได้เข้ามาซอย ลูกพี่เรานะครับหรืออั่นมากับพี่นั้นนะครับ มาเลี้ยงไก่นะครับทางอั่นฟาร์มไก่ก็จะได้รับผลกระทบบ่แม่นน้อยๆกันนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่ได้เฮ็ดกิจการต่อนะครับ จากที่เบิดไก่ชุดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ได้มีมีไก่มาลงอีกนะครับ แต่ตอนนี้พวกพวกอ่าหยังล่ะ ไอ้ดิวกับพี่นั้นนะครับได้กลับมานะครับสองคนได้กลับมาอ่าสองคนได้กลับมาที่คีบูธนี่นะครับยังเฮ็ดงานอยู่นะครับ ถามว่าเขตบางที่ดิวอยู่กับบ่เป็นเขตที่ปลอดภัยนะครับก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ ก็มีข่าวดีออกมาจากอ่าอิหยังล่ะ จากรัฐบาลอิสราเอลนะครับ ว่าจะมีการหยุดยิงนะครับหยุดยิงสะเอ่อสามหรือสี่มื้อนะครับ เพื่อที่จะแลกตัวประกันกันนะครับ อ่า อันนี้ก็บ่รู้ว่ามันจะ สำเร็จบ่นะครับพ่อพี่น้องเขาก็คอยติดตามกันไปนะครับพ่อพี่น้อง อันนี้อยู่กับเสพข่าวจากอ่า อิสราเอลนะครับกับฟังข่าวจากอิสราเอลอ่าลูกพี่เราก็มาแจ้งข่าวพวกพวกไอ้ดิวเรื่อยๆนะครับมันมีข่าวอย่างที่คืบหน้ามีข่าวอย่างที่มันดีเพิ่นก็มาแจ้งข่าวเฮานะครับ อันใดที่มันบ่ดีเพิ่นก็บอกนะครับพ่อพี่น้องอันใดที่มันบ่ดีเพิ่นก็บอกเขาก็เพิ่นก็เตือนเฮานะครับ ว่าอย่าไปหม้องนั้นหม้องนี้อย่าออกนอกสถานที่เวลานั้นเวลานี้เพิ่นก็บอกเฮานะครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็ดีนะครับ ทางนายจ้างเขาก็ดีนะครับ ทางนายจ้าง เขาก็รอเบิ่งนะครับ ว่าจากภายนับนับแต่มื้อนี้ไปครับสามมื้อสี่มื้อนี้ครับก็จะมีการปล่อยตัวประกันได้หลายส่ำใดนะครับก็ภาวนาให้ อ่าคนไทยเฮาหลุดออกมานำนะครับหลุดออกมานำเพื่อที่จะ อ่าหยังล่ะลดแรงกดดันเนาะของแรงงานไทยเฮาเนาะ ก็สิบ่ได้อิหยังกังวลหลายนะครับทางอ่าญาติพี่น้องนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ก็ขอให้ อิหยังล่ะ ขอให้มันผ่านไปด้วยดีนะครับพ่อพี่น้องอ่า แล้วไอ้ดิวอยู่เขตทางภาคเหนือนะครับ จากที่ว่าจะมีการหยุดยิงนะครับ ทางภาคเหนือเขาหยุดยิงบ่นะครับพ่อแม่พี่น้องกะทางภาคเหนือก็เงียบๆเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ทางที่เขาประกาศออกมาก็บ่ได้ยินว่าทางภาคเหนือจะหยุดยิงนะครับ เขาก็บ่ได้บอกว่าทางภาคเหนือจะหยุดยิงนะครับ เขาบอกว่าแต่อิสราเอลจะหยุดยิงก็ซื่อครับ แต่เมื่อวานก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับพ่อพี่น้อง เพราะว่าดิวอยู่โซนภาคเหนือครับ มันบ่ได้อยู่เขตกาซานะครับ ถ้ากาซานี่เขาจะหยุดยิงอีหลีครับ แต่ภาคเหนือนี่เขาบ่รู้ว่ามันจะ จะหยุดยิงบ่หรือจั่งใดนะครับพ่อพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดเอ่อ มันคนละส่วนกันนะครับพ่อพี่น้องคนละส่วนกัน แต่ต้องมาคอยลุ้นกันตอนแลงครับเพราะว่าหม้องที่เดี๋ยวอยู่มันจะมันจะเกิดเหตุตั้งแต่ตอนแลงนะครับประมาณสี่โมงครับมันจะยิงกันประมาณนั้นครับ ก็รอฟังเสียงเอาครับถ้ามันบ่อ่าอิหยังล่ะครับบ่ได้ยินเสียงก็แสดงว่ามันก็สิ อ่า เป็นภาพโดยรวมนะครับพ่อพี่น้องอ่าภาพโดยรวมแบบว่าหยุดก็คือหยุดทั้งประเทศนะครับอ่าประมาณนั้นครับ ก็สำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวก็มาแจ้งข่าวพี่แจ้งข่าวน้องเนาะแจ้งข่าวสารกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะเป็น อย่างความรู้นิดๆหน่อยๆบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเขาไปเสพข่าวที่มันแบบว่าจั่งใดล่ะ ที่มัน บ่น่าเชื่อถือปานใดนะครับพ่อพี่น้องสร้างความวิตกให้เจ้าของซื่อครับพ่อพี่น้องอ่าสำหรับไอ้ดิวมาออกออกมาเว้าก็ไอ้ดิวก็อ่าข่าวจากอิสราเอลนะครับทางนายจ้างเขามาแจ้งไอ้ดิวนะครับเป็นข่าวเป็นเรื่องจริงนะครับพ่อพี่น้องเป็นเรื่องจริงที่เขาจะได้รู้ออกจากปากไอ้ดิวนะครับพ่อพี่น้องแต่ข่าวใดที่มันบ่จริงข่าวใดที่ไอ้ดิวเสพข่าวมาแล้วไอ้ดิวบ่มั่นใจไอ้ดิวก็บ่บอกนะครับเพราะว่ามันข่าวมันหลายสำนักนะครับพ่อพี่น้องอ่าประมาณนี้ไอ้ดิวก็มาแจ้ง ข่าวดีนะครับประมาณข่าวดีนะครับเป็นข่าวดีนะครับมันก็จะมีอย่างดีๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับแรงงานไทยที่ก็ยังจะอยากจะเดินทางมาเฮ็ดงานอิสราเอลอยู่หรืออยากจะสมัครมาเฮ็ดงานอิสราเอลอยู่ก็ ก็อยากให้คิดอยากให้คิดหลายๆนะครับเพราะว่าทาง อ่าอิสราเอลเขาก็ยังบ่ได้ปกติปานใดนะครับหรือมันมีทางเลือกที่มันดีกว่านี้นะครับดีกว่าอิสราเอลเขาก็ไปทางอื่นดีกว่านะครับเพราะว่าคันมันมาแล้วมันสถานการณ์มันอาจจะ เขาบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะภายภาคหน้าเนาะครับพ่อพี่น้องเพราะว่าเขาไปอยู่เขาบ่ได้อยู่แค่ปีเดียวหรือ สี่ห้า เดือนนะครับพี่น้องเขาใช้เวลาอยู่เป็น สี่ห้า ปีนะครับไอ้เดี๋ยวแนะนำแบบว่าบ่แล้วแต่แล้วแต่ ความตัดสินใจของแต่ละคนแหละครับไอ้เดี๋ยวก็บ่ได้ว่ากันนะแต่ไอ้เดี๋ยวก็อยากจะแนะนำว่าประเทศใดที่มัน ไปได้ดีกว่านี้ก็ไอ้เดี๋ยวว่าไปไปประเทศอื่นดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นครับสำหรับมื้อนี้ไอ้เดี๋ยวก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับอ่าไอ้เดี๋ยวจะเก็บอ่าผักไปเฮ็ดกับข้าวนะครับพี่น้องแล้วไว้พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ไอ้ดิวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ